สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำทิพย์ตลับนาค วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องดีๆที่บ้านหนู วิถีชีวิตของครอบครัวหนู มีความผูกพันกับสายน้ำและศาสนา สะท้อนให้เห็นจากการทำบุญตักบาตรทางน้ำ ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้หนูร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวตำบลทับยา เป็นการปลูกฝังคุณธรรม ความรัก ความสามัคคีของคนในครอบครัวและชุมชนค่ะ
ทำความดีเพื่อตอบแทนทุกสิ่ง เพื่อแผ่นดินอันดีงามเรื่อยไป